สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys, welcome to my channel. มื้อนี้นะคะเราจะออกไปร้านอาหารโตเกียวแบงคอกเนาะอยู่ในเมืองอัลบูเคอร์คีนะคะนิวเม็กซิโก พอดีพี่ชายของสามีมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ ก็เลยจะพาเพิ่นไปเลี้ยงข้าวเนาะเพราะว่าเพิ่นบินมื้ออื่นนี่เด้อค่ะ แล้วเพิ่นก็จะกลับไปบ้านเพิ่นเนาะ ซึ่งเป็นวันพ่อพอดีในวันอ่าอาทิตย์เด้อค่ะ เพิ่นบินวันเสาร์เนาะมื้อนี้เป็นวันศุกร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็จะพาเพิ่นไปเลี้ยงข้าวเมื่อคืนเพิ่นก็มาคุยนำเด้อค่ะอ่ามาคุยนำสองสามชั่วโมงนะคะแล้วเพิ่นก็กลับโรงแรมเนาะก็เลยบ่ได้พาเพิ่นไปกินข้าวเพราะว่าเพิ่นตั้งใจจะมาคุยนำเพิ่นบ่ได้ให้พาไปเลี้ยงข้าวเออมื้อนี้สามีก็เลยว่าตั้งใจจะพาเพิ่นไปเลี้ยงข้าวหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นอุตส่าห์มาเยี่ยมเพิ่นอุตส่าห์มาหาจั่งซี้แหมเพราะว่าเราบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นเนาะปีนี้นะคะเอ่อบางทีเราจะไปต่างรัฐแล้วก็อาจจะกลับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าสามีเพิ่นอยากไปเที่ยวประเทศไทยนะคะอ่าตัวนี้เนาะโอเค honey.
Mommy.
Yes.
Monster.
Oh, monster. Can you say hi to everyone?
Hi.
Yeah, hi yeah. Hi.
Mommy.
ดื้อดื้อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดื้อคักดื้อแน่โอ้ย ดื้ออีหยังกระดอกกระเดี้ยแบบแต่ก่อนข้อยก็ว่าข้อยดื้อแล้วเดะดื้อหลายแล้วเดะลูกข้อยนี่ดื้อหลายกว่าข้อยเดะโอ้ยแบบ ดื้อดื้อคักนะคะ เราบอกคนละภาษากันอีกนะ บางทีแม่ก็เว้าภาษาอีสานใส่ลูกฟังบ่ออกนะคะ ต้องเว้าภาษาอังกฤษอย่างเดียว หรือบ่ซั้นก็ไทยจั่งซี้แหม บางทีเว้าไทยก็ตกอีสานนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกปล่องนะไม้กระดานหนีบ ไอ้เว้าบ่ออกนะคะ ลูกบ่ฟังนำลูกดื้อก็นะ จะมาเอาเสื้อให้ลูกเด้อค่ะ มาห้องลูกเนาะ เพราะว่าที่นี่ตกกลางคืนมาอากาศมันสิเย็นๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่ติดเขานะ ก็จะมาเอาเสื้อผ้าให้เขา เสื้อแจ็คเก็ตให้เขา อยู่ห้องเขานะคะนะของเล่นเขาหลายโพดนะคะ พี่ชายสามีเพิ่นก็พักอยู่โรงแรมนะคะ เพิ่นบ่ได้อยู่กับเฮานะคะ เพราะว่าเพิ่นมากันสองคนนะก็เพิ่นก็พักอยู่โรงแรมนะคะ มาเอาเสื้อแจ็คเก็ตให้สาวหน่อย แล้วก็สิไปแล้วเด้อค่ะ นัดกันไว้เนาะ เพราะว่าบางทีเพิ่นมักกิน เอ่อ อาหารญี่ปุ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นเพิ่นก็มักกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เพิ่นมากับลูกเพิ่นเนาะ ก็ บ่ได้มาพักอยู่นี่นะคะ เตียงบ่พอที่นอนบ่พอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองห้อง สองห้องนอนที่นอนบ่พอรับแขกนะคะ <laughs> เพิ่นก็คิดว่าเมเลนานอนห้องนี้นะคะ เพิ่นก็เลยบ่ได้บอกว่าเพิ่นมาพักอยู่นี่เนาะ ไปกันเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางกันเนาะ เข้าไปกินข้าว